เห็ดกอแดงแกงหวานจ้า อืม สองจุ่มสวยๆเลยจ้ะ แม่อนงค์คนรักป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ในวันที่สิบเก้าสิงหาสองห้าหกแปดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่อนงค์ก็พาเข้าป่าคือเก่าละจ้ามื้อนี้ พามาบ้านบกคำแก้วเนาะจ้ะเนาะ ติดตามกันเบิ่งจ้าว่าแม่อนงค์สิหมานหรือบ่หมานจ้ามื้อนี้ ตามมาเลยจ้า เอาอีกจ้าพี่น้อง
นี่เขาอยู่นี่แล้วใกล้ๆเจ้าดอกบาน
สวยๆเลยจ้ะ เบิดละบ่ อุ้ยพี่น้อง คันบ่แบกค้อนไว้ก็บ่ยัง <laughs> เพิ่นแบกค้อนถ่า
มันบ่แบกค้อนจ้า
อ่า สวยๆสำนะ
แบกค้อนไว้ซึ่ง
แบกค้อนไว้ถ่าเฮ็ดอุตุอยู่
มันบ่ได้แบกค้อนไว้บ่ถือบ่ยัง
ใส่ละค้อนเพิ่นเอามาไว้หม้องเก่า นี่
แบกค้อนไว้นะบ่ยังซ่อม
อืม ขาลายจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งสวยๆเลย ตัวนี้ของพ่อบ้าน เพิ่นเก็บก่อนเพิ่นบ่ให้แม่อนงเก็บ ขาลายจ้า เพิ่นย่อส่วนลง เอาอีกจ้า ขาลาย มาสรุปคลิปกันจ้าบัดนี้ยอดได้ยอดหมานของแม่อนงค์ มื้อนี้หลักๆก็เป็นเห็ดกอเนาะจ้ะ ก็ได้แกง สองแกงใหญ่อยู่จ้ะ เพราะว่าถาดใบนี่มันเป็นถาดใบใหญ่เนาะจ้ะ ในวาระที่เห็ดวาย ในช่วงที่เห็ดวายก็มีแต่เห็ดกอนี่แหละจ้ะออก เห็ดอย่างอื่นก็บ่ออกเลย บ่มีเห็ดแนวอื่นเลยเนาะจ้ะ คันบ่มีเห็ดกอก็คือ บ่มีเห็ดเลยจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่อนงค์นำแหน่เด้อจ้า เพื่อได้รับการแจ้งเตือนจากแม่อนงค์คนรักป่าว่ามื้ออื่นแม่อนงค์สิหาหยัง ให้พี่ให้น้อง เบิ่งเนาะจ้ะ ช่วงในวาระที่เห็ดเบิดเห็ดวายเนาะจ้ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ให้ตลอดปลอดภัยกันสุผู้สุคน อยู่เย็นเป็นสุขสุผู้สุคนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า